สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราก็ เราว่างเราก็เลยมาที่ร้านน้องหวานนะจ๊ะทุกคน นี่ ร้านขายของชำเราจะลงมาเดินทะเล เราจะลงมาเดินทะเลทะเล ทะ มีจ้า ดอกไม้สวยไหมทุกคน นี่สีม่วงด้วย หน้าร้านน้องหวานนะคะ ดูติ สีม่วง สีขาว สวยงาม ดอก อืม เดี๋ยวเราจะเดินไปทะเลนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้ว เนี่ยมีบ้านเช่าเต็มไปหมดเลยบ้านเป็นหลังนะทุกคน นี่ มีเป็นทาวน์เฮาส์แล้วก็มีเป็นหลังแล้วก็นี่ก็ห้องเช่า พวกที่ขายของเนาะ อืม อืมอืมอืม มันมืดแล้วทุกคนเอ้ยใส่แว่นมาได้ โอ้ไปดูทะเลยามเย็น ทะเลเนี่ยบ้านเช่าหลังสวยๆมาเที่ยวชะอำมีจักรยานให้ด้วยบางหลังเนาะ เนี่ยบ้านเช่านะทุกคนเป็นหลังใครหลังมันบ้านเดี่ยว อยู่ในซอยห้าชะอำค่ะ เนี่ยบ้านเป็นหลังๆ บ้าน เนี่ยมีเบอร์โทรเบอร์โทรนะทุกคน มีเบอร์โทร ดอกไม้สีเหลือง เนี่ยเดินลงไปทะเล แป๊บเดียวเองอันนี้บ้านเพื่อนนะเนี่ย นี่เขาก็ให้เช่านะทุกคน คืนละสี่พันห้าห้าพัน สามห้องนอน แต่ตอนนี้ฝรั่งเขาเช่าเป็นเดือน เฮ้ยรองเท้ามันหลวม เดินลำบากลำบน นู่นซอยชะอำซอยห้าชะอำเหนือ เราก็จะไปทะเล ทะเลมีหนุ่มๆเดินมาด้วยกัน ทะเลยามเย็นทุกคน มาดูชะอำเหนือ ชะอำเหนือ โอ้ยรองเท้า ชะอำเหนือนะเนี่ย คนก็เยอะอยู่นะ อืม เดี๋ยวจะพาข้ามทางม้าลาย แล้วเขาจะหยุดรถให้เราไหม ต้องดูซ้ายดูขวา ข้ามทางม้าลายนะคะทุกคน จะได้ปลอดภัย โอ้โห เขาเก็บเตียงแล้วทุกคน ชะอำ นี่คือชะอำนะคะ ชะอำเหนือ โอ้ โหคนลงมาเล่นน้ำตอนเย็นเยอะอยู่นะเนี่ย อืม อุ้ยหาดทางนี้สวยทุกคนหาดชะอำเหนือนี่สวย เขาไม่มีที่กั้นเนาะ สวย ถ้ามามาทางชะอำเหนือเด้อทุกคนจะได้เล่นน้ำแบบจุใจ สวยงามมาก ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งนะ เออ ใช่ ห้าโมงครึ่ง ดูคนลงมาเล่นตอนเย็นเนี่ย ตอนเย็นกันเยอะ นู่นสวย ชายหาดกว้าง สวยงาม คนทางนี้ก็เยอะอยู่นะทุกคน สวยมาก ชะอำเหนือ หาดสวย หาดยาวนะทุกคน นู่น ถึงสะพานปลา หาดสวย โอ้ เนี่ยมีเตียงนะ ชะอำเหนือนี่คนจะเยอะนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลย เนี่ยลงไปเดินได้นะ ดูดิ สามารถลงไป อืม โอ้ชายหาดสวยงามมาก เพราะว่าเขาไม่ได้กั้นเหมือนทางใต้เนาะ ถ้าชะอำใต้นะเขาจะกั้น เนี่ย มีเจตสกี มีบานาน่าโบ๊ท ตะวัน น้ำลงตอนนี้น้ำลง น้ำลงเยอะ สามารถลงมาเล่นน้ำได้ ต้นสนเนี่ยทุกคน ตะวันกำลังจะตกดิน เราลงมาช้านิดหนึ่งทางนี้ก็จะได้เห็นตะวันนะ โอ้สวยสวยสวย ชายหาดชะอำ ชะอำชะอำ ฝรั่งเขาก็ลงมาเล่นน้ำตอนเย็นนะทุกคน อือสวย ต้นสน เตียงเขาก็ สวยงาม ท้องฟ้าก็สวยทะเลก็สวย ทะเล ทะเลก็คือชีวิต สวยงามนะทุกคนโอเค โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะใครบ้างก็มาเที่ยวชะอำนะคะ บ๊ายบาย